ฮัลโหล สวัสดีครับ หวยออกแล้ว 39 พี่เอ้ย เหมือนเดิม มาม่า <laughs> เอาอัปเดตนิดนึง นะซิตี้คันนี้จองแล้วนะครับซิตี้2010 2010 ใช่ไหม ใช่แล้วนะครับ 2010 คันนี้จองแล้วนะฮะ แล้วก็มีซิตี้ทองเดี๋ยวปรับราคาให้ใหม่นะครับ ใครพลาดซิตี้คันนี้ยังมีนะ มีสีทอง มีสีขาว มีอะไรอีกอะ มาดูเถอะ มีเยอะนะฮะ มีเยอะ <laughs> แล้วก็ แจ๊สเนี่ยบอกเลยว่าสวยมากๆนะสวยมากๆ มีคนสนใจแล้วด้วย ใครจองก่อนได้สิทธิ์ก่อนนะครับ จองเนี่ย จองโอนจองกับทางพี่แอน 5,000 บาทนะครับ ไม่ต้องกลัวการจองนะ มาดูรถ เอ๊ะ ดูแล้วไม่ถูกใจเลยนะ เปลี่ยนคันได้ไหม เปลี่ยนได้นะครับ หรือเซ็นไฟแนนซ์ไม่ผ่านก็คืนเงินจองได้นะครับ อยู่ต่างจังหวัดก็โอนจองได้เลยนะครับ อันนี้นะ แล้วก็ อย่างที่รีวิวไปเมื่อวานสวยมาก นะ นิสสันเทียน่าเป็นอะไรที่สุดยอดนะครับ แล้วก็ราคาเบาอ่ะ นะ เป็นส่วนตัวผมนะ สุดยอดจริงๆนะครับ คุ้มแบบ โอ้ราคานี้แบบได้ขับเทียน่าสวยๆอะประวัติเป๊ะเวอร์ สวยเวอร์นะครับ มือเดียว นะ เครื่อง 2,000 นะครับ เติม E20 ได้ โอ้โห แล้วรุ่นใหญ่ไฟกระพริบ ออปชั่น ฟังก์ชัน คุ้มเกินราคานะ แล้วก็ใครที่พลาดวีโก้พี่ต้นนะครับ คันนั้นก็สวยจัดเลยนะครับ นะฮะ สีบรอนซ์เงินเนาะคันนั้นเนาะ แล้วก็เกียร์ออโต้ แต่คันนี้เป็นสีดำเกียร์ธรรมดานะฮะ ปี 2009 นะ เปิดแคปได้เช่นเดียวกัน รถไวมากจับไม่ทันเลย นะครับ ก็มาคันนี้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องเสียใจนะฮะ มาคันนี้ได้เลยนะ เป็น Toyota Hilux Vigo 3.0 D4D นะครับ 3.0 นะครับ เกรดรุ่นตัว E นะ D4D ตัว Prerunner ตัวยกสูงนะครับ เกียร์ธรรมดา ปี 2009 นะ เป็นตัว Smart Cab เปิดแคปได้นะครับ กระจกปรับพับไฟฟ้าติดฟิล์มดำกันสาดสวยๆเลย นะ สวยๆเลยนะ ล้อเนี่ยใหญ่นะครับ ล้อใหญ่ เป็นล้ออัลลอยนะครับ ขอบ 17 เดี๋ยวผมดูไซส์ยางให้ 265/65 R17 ดอกยางเต็มๆนะ 4 เส้น นี่ สวยงามใช้กันไปยาวๆนะครับ สีดำสวยๆ ดูดีดูดุนะ พร้อมชายบันไดข้างนะครับ กระจกเนี่ยโครเมียมนะครับ มีไฟตัดหมอกนะครับ กระจังหน้าก็ เหมือนเขา ปรับใหม่เนาะ ตัวเนี้ยนะครับ ตัวหล่อนะก่อนหน้าแชมป์ นะจังหน้าโครเมียมนะครับ นะรุ่นนี้ก็เป็นที่ยอดนิยมเหมือนกันมีกระจกมองมุม นะฮะ เบาะหนังสีครีมพร้อมเครื่องทรงเครื่องเสียงจัดเต็มคันนี้ ล้อสวยดี นะครับ มาต่อเลย นะเมื่อวานก็ สู้สวยอะยังติดใจอยู่เลยนะอยากขับนะเทียน่าเนี่ยอยากลองขับจริงนะเห็นเหยียบปุ๊บมาปั๊บแบบน่าจะขับสนุกอะนะภายในสีครีมสะอาดครับสะอาดมาก นะ อ้าวกระจกน่าจะล็อก ก็ เนี่ยแอร์เย็นนะรู้สึกได้นะครับ ก็ ปี 2009 นะครับ จอ DVD เครื่องทรงเครื่องเสียงจัดเต็มนะครับ คันนี้มี DVD Power 2 ตัว Preamp Subwoofer ใต้เบาะนะครับใต้เบาะไหน ใต้เบาะคนนั่งหลังนะแคป นี่ ตึบๆกันเลยทีเดียวนะ ฟังเพลงมวนซืนนะครับอันนี้ตะกี้ได้ เปิดลองเปิดซีดีเสียงอีสานเลยเพลงอีสาน นะ ตึบๆเลย <laughs> ซับวูเฟอร์2ตัว นะครับด้านหลังเนี่ย นี่ เห็นไหมฮะ แจม นะเปิด cab ได้ขึ้นลงสะดวกสบาย นะครับ กว้างนะครับ เยี่ยมนะครับอันนี้ขอชมเลยนะ สักครู่ อ่ะ กระจกทำงานได้ดีนะฮะสมบูรณ์นะครับ นี่ นะฮะสวยงามภายในสะอาดสะอ้านนะเบาะหนังสีครีมนะฮะ เอาลืมปิดอินเทอร์เน็ตเพื่อนแชทอะไรมาเนี่ย สักครู่ฮะ ปิดเน็ตก่อน เดี๋ยววิดีโอมันจะ error นี่จบเลยนะ โอ้ย อ่ะโอเคฮะ สวยงามสวยจริงๆนะ สีดำสวยดีนะดอกยางเต็มๆยางใหญ่ไฟกระพริบ ขนของ สบายนะครับ พร้อมกระบะ liner สวยๆ ตัว Prerunner นะจะมีสติกเกอร์บอกอย่างนี้นะฮะ ตัวยกสูง ล้อสวยงาม นะสวยดี นะฮะไฟท้ายก็ประมาณนี้นะครับ มีสติกเกอร์บอก Smart Cab นะครับเปิด cab ได้ นี่ ไฟเบรกดวงที่3กันชนท้าย เกรดรุ่นตัว E Hilux Vigo นะยุคเรื่องแบบ เป็นยุคที่แบบเฟื่องฟูของวีโก้อะนะวีโก้ไม่ยอดถล่มทลายเลยนะครับ ในยุคนั้นนะ เนี่ยฮะไฟก็สวยดีนะครับ สีดำเงา นะฮะ ล้อสวยนะครับ ทั้ง4ล้อเลยนะขอชมนะครับ เป็นรถกระบะ โอ้ยางไหลอยู่นะครับ โดนท่อไอเสียเต็มๆเลย เป็นรถกระบะที่ล้อสวยอะลูกค้าเดิมดูแลดีนะครับ อันนี้ขอชมเลยนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่รถกระบะเนี่ย จะลุยซะส่วนใหญ่แล้วล้อก็จะไม่สวยแต่คันนี้ ยกนิ้วให้ครับ แจ่มนะพร้อมยางสวยๆเลย นะฮะไซส์ยางก็ดีมากนะฮะ ลงตัว พร้อมใช้นะครับ ใช้บันไดอะไรครบนะครับการชนท้ายกระบะ liner ครบนะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกัน มาดูนะครับสวยดีผมว่าสวยดีนะ อินเตอร์คูลเลอร์อะไรโอ้โหแจ่มนะครับ ก็ คันนี้น็อตไม่ขยับเลยนะฮะ นี่ เครื่อง 3,000 จัดว่าแจ่มแรง นะ ผมว่าราคาค่อนข้างลงมาแล้วนะครับ เพราะว่าเคยรีวิวหลาย ๆ ครั้งเนี่ย ราคานี่ โอ้โห พี่ นะ แต่ตอนนี้เหลือ 339,000 บาทนะครับ แล้วเป็นตัวยกสูงด้วย นะ เปิดแคปได้ขึ้นได้เครื่อง 3,000 นะเกรดรุ่นตัว E สีดำสวยๆนะครับ มีคันเก่า เอามา turn ได้เลย ส่วนพี่ๆคนไหนที่ เช่นมีแจ๊สอย่างเงี้ย แจ๊ส0 06 07 อยากเปลี่ยนสไตล์ อยากขับกระบะ อยากเอาไปใช้งานอะไรอย่างเงี้ย นะครับ เอามา turn ได้ซิตี้วีออสอันติสยาริสทีด้ามาด้าอะไรเอามา turn ได้เลยนะครับ มียอดค้างยังไงค่อยว่ากันนะครับ นี่ฮะสีดำสวยดี ดูดีดูดุ นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูภายในกันต่อนะฮะ อ่ะก่อนขึ้นไป <laughs> ตะกี้ขึ้นรอบนึงละนะครับ เปิดให้ดูฝั่งนี้นะครับ โอ้ยชอบจังเลย ถ้าเป็น cab นี่ต้อง smart cab เท่านั้นนะ เปิด cab ได้เนี่ยขึ้นลงสะดวกสบายหรือว่าเรามีของที่จะต้องขนเนี่ยนะครับ ต้องเอาไว้ข้างในเนี่ย ผมว่ามันอำนวยความสะดวกมากๆนะเราไม่ต้องพับเบาะเหมือน cab ที่มันเปิดไม่ได้ นะแล้วมันจะแคบแต่คันนี้เนี่ยมันกว้างนะครับ พอเปิดมาได้หมดเนี่ยมันสบายนะครับ เปิดประตูก็ด้านข้างนะ จะมีทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ปิด นะครับ แล้วก็ขึ้นก็จะ นี่ผมจับตรงนี้ ก็จับขึ้นไปนะครับ ง่ายๆ โอเค นะคันนี้แอร์เย็นนะครับ แอร์เย็น นะครับเลขไมล์อยู่ที่180,000นะครับ รอบเครื่องยนต์นิ่ง แสงมันน้อยมากๆนะครับ เหมือนจะมีฝุ่นเพียบเลยข้างนอกนะครับ มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่มันไม่ใช่ฝนนะ มันเป็นฝุ่นผมว่านะ ฮะก็จะเห็น ไม่ค่อยชัดนะฮะ ผมจับโฟกัสให้ รอบเครื่องยนต์นิ่งนะครับ เลขไมล์180,000นะครับ เสียงเพราะมากๆนะครับ เสียงเพราะมากๆอ้าว โอ้โห ลองมาดูครับที่ร้านนะครับลำลูกกาคลองหนึ่งนะ ผ่านมาไงลองแวะมาดูนะครับ กระจกทำงานได้ดี นะฮะครับ ไฟฟ้านะครับนี่ เยี่ยมนะครับ สมบูรณ์ทุกจุด ปรับมองข้างไฟฟ้าด้วยนะครับ กระจกมองข้างนะฮะ ปรับจากตรงนี้นะครับ ปรับขวาแล้วก็กดขวา ปรับซ้ายแล้วก็กดซ้ายนะครับ แล้วก็อันนี้เปิดพับนะครับ กระจกข้างนะครับ อ่ะส่วนเครื่องเสียงนะเป็นจอ DVD นะครับ พร้อม power นะครับ พร้อม power 2 ตัว preamp นะครับ บวก subwoofer อีก 2 ตัว นะฮะ โอ้โห อันนี้ขนาดเปิดเบาๆนะ เนี่ยฮะ มีหูชงหูช้างอะไรครบ ผมอยากได้อย่างเงี้ย นะฮะ ใช่ไหมเขาเรียกหูช้างใช่ไหม ผมอยากใส่วีออสจังเลย นะเออ นี่เขาลงตัวนะ ติดตรงเนี้ย ลงตัวสวยงาม วีออสผมน่าจะติดตรงนี้ เสาตรงเนี้ย นะฮะ อ่ะ มาดูเครื่องเสียงนะครับ เครื่องเสียงก็ CD ได้นะครับ SD card นะฮะได้นะครับ อันนี้ขนาดเปิดเบาๆนะ นี่ ผมปรับไม่เป็น มาลองปรับเองแล้วกัน แต่ว่าดังแน่นอน นะ ตึบแน่นอน อันนี้คือ CD นะครับ <laughs> กด เป็นจอสัมผัสนะครับ จอ DVD จอสัมผัสกดได้เลยนะครับเนี่ยฮะบลูทูธอะไรได้นะครับ USB มีบอกหมดเลยนะครับSD card วิทยุเดี๋ยวผมลองไปวิทยุมันไปยังไง ยังเล่นไม่เป็นนะครับ อันนี้ก็ถ่ายกันสดๆ <laughs> มันเลื่อนได้ไหม ผมเล่นไม่เป็น เรื่องของเรื่องคือผมเล่นไม่เป็น <laughs> มันกดยังไงรุ่นนี้ผมเล่นไม่เป็นจริงๆ มีแค่ปุ่มอย่างแค่เนี้ย ผมเลยไม่รู้จะกดยังไงไง อ่ะเอาเป็นว่ามันสมบูรณ์แล้วกัน นะครับ นี่ฮะ เนี่ย แล้วมันยังมี ไอ้รีโมทให้นะครับ ตัวนี้นะ นะฮะจอก็สวยดี แต่ผมเล่นไม่เป็น <laughs> อันนี้เล่นจากซีดีนะเพลง นะฮะเดี๋ยวลองเปลี่ยน นี่ฮะ ขับรถชิวๆไปต่างจังหวัดฟังเพลงเพลินๆอะไรเงี้ยโอเค นะขนของทำงานเพลินๆนะอันนี้ถือว่าดีนะส่งของอะไรเงี้ยอารมณ์สไตล์ฟังเพลงอย่างเงี้ย ผมว่ามันเพลิน พอ มันเปลี่ยนโหมดยังไง ผมเปลี่ยนไม่เป็นอ่ะ เดี๋ยว <laughs> เอาละเบาไว้แล้วกันเล่นยังไม่เป็น นะแต่แอร์เย็นครับผมแอร์เย็นมากนะครับ เนี่ยสวยงาม นะ เกียร์ธรรมดา5 speed นะครับ ที่ใส่ของรีโมทอยู่ข้างในนะครับรีโมทลองมาเล่นเองถ้าใครซื้อไปก็ลองทดลองเล่นแล้วกันนะครับไฟติดหมดนะครับ ภายในสะอาด โอเค นะตามนี้นะฮะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะกุญแจรีโมทนะครับกุญแจรีโมท ก็ประมาณนี้นะครับถือว่าโอเคนะครับในราคา 339,000 บาทนะครับมีคันเก่าเอามา turn ได้มี Vios อะไรอย่างเงี้ย turn ได้หมดนะครับ turn ได้หมดนะครับมีอันติสมียาริสซิตี้นะแอคคอร์ดปาวานแคมรี่ตัวเก่าไม้บรรทัดอะไรเงี้ยเอามา turn ได้นะครับ จะซื้อเงินสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ได้หมดนะครับอยู่ต่างจังหวัดโอนจองได้นะครับ ไม่ต้องกลัวการจองนะครับจองเงิน 5,000 บาทนะครับทางพี่แอน นะฮะ มาดูรถไม่ถูกใจเซ็นไฟแนนซ์ไม่ผ่านก็คืนเงินจองทุกบาททุกสตางค์นะครับ คันนี้ราคานะครับสรุปเลยเป็น Toyota Hilux Vigo นะครับ 3.0e ตัว Prerunner นะครับ เป็นตัว Smart Cab เกียร์ธรรมดานะครับสีดำสวยๆเลยนะครับ ในราคา 339,000 บาท 339,000 บาทนะฮะอันนี้คือตัวยกสูงนะครับตัว Prerunner เครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยตกค้างงวดอยู่ 7,306 บาท 7,306 บาทนะครับ6ปี 72 งวด นะครับ ประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับ ก็สนใจไงผ่านมาลองแวะมาดูนะครับ ร้านอยู่ลำลูกกาคลองหนึ่งสนใจไงเบอร์ 0852491987 รายละเอียดอยู่ใต้ล่างคลิปครับ ตรงช่องความคิดเห็น ย้ำเบอร์นะครับ 0852491987 นะครับ 0852491987 นะครับ ประมาณนี้นะ ไป เดี๋ยวเราไปรีวิว ซิตี้สีทองต่อ เพราะว่าซิตี้สีขาวจองแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าใครพลาดสีขาวก็มาเอาสีทองได้นะครับ เป๊ะเวอร์นะครับ แต่สีทองเนี่ยอาจจะมีเฉพาะบางกลุ่มบางคนที่ชอบนะครับ แต่รถอะสวยนะครับแล้วเดี๋ยวปรับราคานะอีกนิดนึงนะครับ โดนใจแน่นอน ไปครับ